วงแล้วแต่ก่อนยุบวงช่วงนี้พี่แอดงานเข้าอีกแล้วนะคะ
อา
มีทนายทนายท่านจะไปแจ้งความพี่แอดแล้วค่ะ
อ้าว อืมครับ
บอกว่าพี่แอดทำผิดไปและถือหนังสือไปเลยนะคะ ทนายรัชพลสิริสาคร ไปที่สำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีค่ะ
อ้อ อืมครับ
ไปแจ้งความพี่แอดเรื่องนี้แหละ เรื่องถือเครื่องดื่มค่ะว่าคุณแอดคาราบาวถือกระป๋องเบียร์อ้าว
เออ อ๋อ ครับ เออ
ถือกระป๋องเบียร์ยี่ห้อคาราบาวแดง ซึ่ง
อ้อ
ก็ทราบกันอยู่ว่าเป็นของพี่แอดนั่นแหละค่ะ แล้วก็ลักษณะเหมือนกับพี่แอดจะโฆษณาเบียร์หรือเปล่านะซึ่งมันก็ผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อื มครับ เออ
โทษสูงนะคะคุณผู้ชมคุณสุวิทย์โทษสูงสุด
อืม
หนึ่งปีนะจำคุกปรับอีก
ครับ
ห้าแสน ค่ะ โดยมีเจ้าหน้าที่มารับหนังสือของทนายรัชพล ดูท่าทางทนายรัชพลก็
อืมครับ
มั่นใจเหลือเกินค่ะว่าเรื่องนี้พี่แอดของเราผิดแน่เลยนะคะ
เออ
เพราะว่าเป็นการโฆษณาแฝงค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เขาก็รับจดหมายไปแล้วเดี๋ยวจะไปเช็คดูนะคะว่าผิดหรือไม่ผิดค่ะ
อื มครับ
เพราะว่าภาพมันชัดเจนขนาดนี้เลยถือป๋องเบียร์ลักษณะที่ว่าเชิญชวนโลกโซเชียลให้มาดื่มเบียร์กันเถิดซึ่งเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบหลักฐานนะคะว่าเป็นการโฆษณาแฝงในแอปพลิเคชัน
เออๆ อืมครับ เออ
TikTok จริงหรือเปล่า เพราะว่าไปเจอใน
อื
สองบัญชีเลยแล้วก็มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะว่าชักชวนแบบนี้ไม่ควรทำผิดกฎหมาย
มครับ อ้อ ครับ
มีโทษทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งเชื่อว่าถ้าพี่แอดได้รับหนังสือจากทางสำนักกรรมการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแล้ว
อื มครับ
ก็คงจะต้องมาชี้แจง แล้วก็ต้องจ่ายค่าปรับเป็นอันแน่เลยค่ะ
อ้อ อ้อ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง